สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำการใช้งานโวลต์มิเตอร์กระแสสลับนะครับโวลต์มิเตอร์กระแสสลับนะครับ จะมี 3 ช่องการใช้งานนะครับ 2 ย่านวัดนะครับ แล้วก็ ย่านบวกลบนะครับ ถ้าเราเลือกย่านที่ 750 นะครับ เราจะไปดูสเกลบนนะครับ มันจะเต็ม 750 ถ้าเราเลือกย่านวัด 300 นะครับ ให้เรามาดูสเกลล่างนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นการทดลองใช้โวลต์มิเตอร์กระแสสลับนะครับ ขั้นแรกนะครับ เราต้อง เสียบที่ย่านบวกลบนะครับ แล้วก็เลือกย่านวัด ผมจะเลือกย่านวัดที่ 750 นะครับ ตอนนี้เราจะมาวัดแรงดันในวงจรนะครับ ครับ เรามาดูสเกล 750 นะครับ สเกลบนที่เราเลือกนะครับ จะเห็นได้ว่าแรงดันของวงจรนี้ จะอ่านค่าได้ 200 โวลต์นะครับ ใช้งานเสร็จแล้วนะครับ เราก็ ทำการเก็บอุปกรณ์นะครับ